ไอ้เตี้ยอย่างจังบ่อยู่
ไปบ่มีบทบาท
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่อง Payhowogigi วันนี้มา
ว่าจะเอาเรื่อง
ซ้อมตะกร้อนะครับ
เพราะว่าไม่ไม่
ดูเลยครับ
ฮะ
บอกมา
ดีเด็ก
ทำทางก็ทำ
โอ้คือคลิปแข็งเฮานี่
เอาเปียก่อน
ยินนับ
ดูนับเลย
ทำ ดูทำ
มักตัวเทียเลย บ่มักเรื่องอย่างไร
เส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 ว่ะ
เทตัวว่า แต่ว่ามันเก่าเดี๋ยวมาให้ใหม่ มันมีสีดำอยู่ตัวนึง
กูซื้อไปหลายอยู่อยู่กรุงเทพฯ บ่ได้ลงมานำ
สามอันร้อยห้าสิบ สีเขียมกูให้บอกซื้อ ใส่บุกุบเนี่ย เดี๋ยวใหม่ๆ
ซื้อไปสิบกว่าอัน
งานครับมืออื่น
สูงกว่า
เอาเลยเลย
ศูนย์ศูนย์
สวย โอ้
เอ้า
ย
เบิดกันแล้วคนเท่าไหร่เป็นไง
โคตรโคตร
มันหนาที่สุด
หนึ่งศูนย์ บ่หอด
บัด
ก็มาแข่งแข่งมาโอ้
แตก เจอ ตัวนี้
ขอไปล่างเลยบ่ครับ
หนึ่งเท่า
ไปล่างขามาเลยบ่ครับโอ้ยแตกว่ะ
อ้าว สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เอ้ย
เล่นน้องเล่น
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว โอ้
โอ้ยเฉย
ย ตี
เตะเฉย
สองเท่า
เรื่องแม็กไว้หมาเลยเด้อ
สองเท่า
ทำกันเนาะ
อย่าไปมองหน้ามันนะเดี๋ยวหาว่าด่าแม่เรียบร้อยเดี๋ยวใส่เลยนะ
เดี๋ยวบอลทำเอาเลย ยับ
บอกอีหยังเดียวนี่
สามสอง
สองอย่าง
โอ้ยสังขารเลยของนี่
เพราะนั้นกวดตัวเล็กไม่ทันตัวเล็กหลบ
เฮ้ยครับ บอกเลย
เลย
ตัวครับ
สี่สอง
หัวใจเต้นตับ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 
ครับ
บอกคำบอก อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเป้าเป้า
โอ้ยมันคือเตะเตะขาวกันเลย คือขาวไม่ได้ทำเหมือนที่พี่เตะเลย
สามสี่ สามสี่ อย่าก่อนะ
สวยแตก
เตะต้องเตะ
เยี่ยม
เออ
วางสังเกตด้วย
ห้าสาม
ตัวว่างอยู่เตะ
โอ้โหลงอีก
ตัว
ลงอีก
งาน เขาซ่อนมันเสียบ่ได้
โอ้ย แล้วจังหวะไหม
คันคันคันดันเข้ามาข้างหน้ามันเตะเลยไหม
เฮ้ยที่กู
เฮ้ย มันจะพูดมาก
ไอ้กิ๊บ
เอาครับโซ่เนี่ย จับไปจับไป
เตะกันแล้ว
เน้นเน้นเน้น สูบโอ้ยแห่งดาอยู่สูบหลายอย่าง
ไอ้
หกสาม
เดี๋ยว โอ้ เข้ามาข้างในครับ
เจ็ดสาม
เออ
เดินเต้
เฮ้ยตรงครับตรง
ไหว
เฮ้ยทำเตะได้เตะได้
แปดสาม
ได้ครับ
บ้านซองคู่มือบักเป้โอ้บักคือหน่อยเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นดาว
ไม่ได้เรียนมาบอกไกลนึงเนาะ
อู้ตำตัวครับ
เล่นน้องเล่น
ไว้เย็บ
เก้าสาม ลงอีก
เร็ว
ย้อนสวน
ศูนย์ สาม
แจ้งมาจะสูงมาอยู่
ผมเหลือกันเด้
นี่
โอ้ย
เร็ว
เราจะสูบเขาก็ทราบอ่ะ
โอ้ยเพื่อชาติเด้ โอ้ย
โอ้ยมันถือแจ็คไข่
ต้องสูบยาต้องสูบยาสูบซ่าอย่างเดียว
หนึ่งสาม
นี่
เข้าเมืองได้เรื่องเดียวเนี่ยฟังจากกลางปากผมเร็ว
สี่หนึ่ง
ตรงไหนนะวะ
สี่หนึ่ง
ฮะ
สี่สิบเอ็ด
ไก่เขาเนี่ยมา อัด อัดเดี๋ยวอัดทำ
เด็กอัด
แต่เดียวก็จะไปบอกเขาเตะหรอ
สอง
โยมีแต่หายมีแต่หาย เจอเล็กนิดหน่อย
งานครับสวัสดีครับจ้า
บาดที่กูถึงที่หูที่ตามันไปไกลเหมือนไปโลดนี่
โอ้โหได้เลยลูกนี่
สาม โอ้ยปวดทั้งกันกูได้
สี่สี่
แจ้งหัว
มามามากูไปไปเก็บเดี๋ยว สามสอง
สวยครับ
โหดจังวะ
มามา
ไอ้เจ๊ทำไมเฮา พวกพวกพวกทางที่ห้องมัน เอาไงไหม
ออนเนี่ย
อืมอ่อนหด ได้ดี เร่งดูเดือดให้ เดี๋ยวเขาคอยหมดอยู่
ก็มาสิเป็นผู้สาว ผู้สาวทำกัน
ครับ
ฮะ
ครับบิ๊ก
เออ
ห่วยเหนื่อยมือ
เอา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 
ศูนย์ศูนย์
กี้ตัวทำเลย
ตกใจบักตกใจบักตอนนี้แนทมันนี่
กี้ไล่ตัวเลย น้ำไปทำคนเดียวเขาแค่เพิงหน่อยผมมา
เรียกหมด
เองเหรอเจ้าพี่นาย
เข้า
พวกนี้ว่ามันอาบน้ำถ้าเดี๋ยวออกดู
สองหนึ่ง
อุ้ย
รู้มากกว่าไป
เออ
โอ้ยไปใส่เต็มเต็มแล้วมันนี่เต็มแปดเสย
แปกยังลงอีกเหรอ
สามหนึ่ง
นี่เดี๋ยว
หาย
สี่หนึ่ง
แต่ว่าเขาบอกมันถือเลยเตี้ยทั้งลง จะถือ
ห้าหนึ่ง
มันตีมาหันนะ
เว้ย
พี่ แต่ไว้หรอ
หลงคามัน
ก่อนนะอาจารย์ สองห้า
มือตะยูเปียกเพื่อหรอ
เล่นเล่นเล่นตามตาม
เวท
ให้พี่เล็กเขาทำ
หกสอง
อย่าไปไกลกูเนี่ย กูเมื่อย
มาสูบแน่เลยกูซื้อ มาสูบแน่กูซื้อเอาห้าบาทตัวนึงขายอยู่
เดียวนึง
เจ็ด
โอ้ยมันคือแพงกูเป็น
เอา
แม็กแม็กไอ้ไอ้ถูกแม็กตัวเดียวนึง
ที่กูสมกับดอน เอาผสม
เออ
ผสมนี่ล่ะ
เจ็ดสองถูกป่ะ
เจ็ดสองครับขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
คือเลย
ที่เนี่ยเลยวะ ที่บ่ลอยเว้ย
เดี๋ยวจะบ่เป็นราคาที่
เออนี่มันเป็นราคา
แป
ดสอง
ก่อนเนี่ยมึงนะมือเด้อมือเด้
กำลังเป็นสาวเป็นเม่นเลยเทื่อหนึ่ง บ่ได้ราคาที่
ขอครับ